สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวเวียดนามดราม่ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมวอลเลย์บอลหญิงวันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ ประสบความสำเร็จได้ตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในรายการวันอาเซียนกรังด์ปรีซ์โดยสามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนับเป็นแชมป์สมัยที่สองติดต่อกัน นอกจากรางวัลของทีมแล้วยังมีรางวัลสำหรับบุคคลในแต่ละตำแหน่งอีกด้วย ซึ่งมีผู้ที่ได้รับรางวัลมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้เล่นทรงคุณค่าพิมพิชยาก๊กรัมย์ไทยแลนด์ สอง ตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมเจินทิทานทุยเวียดนามและอัชราพรคงยศไทยแลนด์ สาม ตำแหน่งบอลเร็วยอดเยี่ยมเหงียนทิเลินเวียดนามและทิชากรบุญเลิศไทยแลนด์ สี่ ตำแหน่งบีหลังยอดเยี่ยมเมกาวตีฮันเกตีอินโดนีเซีย ห้า ตำแหน่งเซตบอลยอดเยี่ยมพรพันธ์เกิดปาดไทยแลนด์ หก ตำแหน่งรับบอลอิสระไคลาอาเทซาฟิลิปปินส์ แต่ก็มิวายเกิดดราม่ากับแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเมื่อพวกเขาตั้งคำถามว่าเจินทิทานทุยทำคะแนนได้เท่ากับพิมพิชยาก๊กรัมย์ทำไมได้แค่ตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมและยังมีอีกบางตำแหน่งที่ค้านสายตาพวกเขาอีกด้วย จากเพจนิตยสารวอลเลย์บอลเวียดนามก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ ยินดีกับทุกทีมนะ แชมป์รองแชมป์อันดับที่สามและอันดับที่สี่ ส่วนผู้เล่นที่ได้รางวัลบุคคลยอดเยี่ยมก็ยินดีด้วยเช่นกัน ถึงแม้จะมีบางตำแหน่งที่ตัดสินค้านสายตาแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม แต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นแค่รายการกระชับมิตร ท่านต่อไปครับ ดีใจกับเจินทิทานทุยที่ได้ตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมและเหงียนทิเลินที่ได้ตำแหน่งบอลเร็วยอดเยี่ยมเช่นกันถึงแม้จะมีคำถามกับสองผู้เล่นทีมชาติไทยทั้งพิมพิชยาก๊กรัมย์และทิชากรบุญเลิศ ก็ไม่เป็นไรเก็บเอาไว้เป็นปริศนาต่อไป ท่านต่อไปครับ ทำไมเงินรางวัลสำหรับบุคคลมันน้อยจังไทยแลนด์รวยควรจ่ายหนักกว่านี้ ฉันว่าคนละ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐกำลังดีและเหมาะสมกับฐานะของไทยแลนด์ด้วย เสียชื่อเจ้าบุญทุ่มแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หมดจ่ายแค่นี้ ท่านต่อไปครับ ขอถามแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามในโพสต์นี้ทิชากรเธอเหมาะสมหรือไม่กับตำแหน่งบอลเร็วยอดเยี่ยม ส่วนเหงียนที่เลินเธอเหมาะสมทุกประการเพราะผลงานในสนามเป็นที่ประจักษ์แก่สายตา ท่านต่อไปครับ ฉันสงสัยว่าเจินทิทานทุยทำคะแนนได้เท่ากับพิมพิชยาก๊กรัมย์แต่ทำไมเธอได้แค่ตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยม แทนที่จะได้ตำแหน่งผู้เล่นทรงคุณค่าเหมือนกับพิมพิชยาก๊กรัมย์คณะกรรมการใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสิน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ทั้งสองคนทำคะแนนได้ สิบหก คะแนนเท่ากัน ฉันเดาว่าเกณฑ์การตัดสินมีอยู่ สอง แนวทาง หนึ่ง ทีมชาติไทยได้แชมป์รายการนี้ ดังนั้นตำแหน่งผู้เล่นทรงคุณค่า ตามธรรมเนียมต้องเป็นของผู้เล่นในทีมแชมป์ สอง ไทยแลนด์คือเจ้าภาพจึงใช้เกณฑ์การตัดสินตามใจเจ้าภาพ ท่านต่อไปครับ แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามไม่ต้องเศร้าและเสียใจไปนะ ปีหน้าซีเกมที่กัมพูชาพวกเราจะต้องได้กินต้มยำหม้อไฟไทยอย่างแน่นอน รายการนี้เอารองแชมป์กับผู้เล่นยอดเยี่ยมสองตำแหน่งปลอบใจไปก่อน สักวันต้องเป็นวันของทีมชาติเวียดนาม ท่านต่อไปครับ รางวัลบุคคลยอดเยี่ยมทีมชาติไทยได้สี่คนส่วนทีมชาติเวียดนามได้สองคน มันแสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งกว่าทีมชาติเวียดนาม เพราะพวกเขามีผู้เล่นที่ดีที่สุดมากกว่านั่นเอง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทีมชาติไทยจะได้แชมป์ ท่านต่อไปครับ ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะทีมชาติเวียดนามเริ่มต้นจากรางวัลบุคคลยอดเยี่ยมแต่ละตำแหน่งก่อน แล้วตำแหน่งทีมแชมป์ของรายการก็จะตามมาเอง ฉันไม่เชื่อว่าอีก ห้า ปีต่อจากนี้ไปทีมชาติเวียดนามจะไม่ได้แชมป์สักรายการ ท่านต่อไปครับ รายการนี้เป็นเหมือนรายการกระชับมิตรของทีมในอาเซียน ดังนั้นเจ้าภาพจัดการแข่งขันคงจะเขี่ยให้ผู้เล่นของทุกทีมได้รับรางวัล เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกทีม เพราะถ้าไม่ทำอย่างนี้ครั้งต่อไปคงไม่มีชาติไหนส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ถูกต้องแล้วถ้าจะหวังรางวัลสำหรับทีมคงไม่มีทีมไหนแย่งแชมป์จากทีมชาติไทยได้ ดังนั้นรางวัลที่พอจะทำให้มีกำลังใจในการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันครั้งต่อไป ก็คงจะเป็นรางวัลบุคคลนี่แหละ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ทีมชาติไทยก็คงไม่มีทีมซ้อมด้วย ท่านต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมและผู้เล่นทุกคนที่ได้รับรางวัลด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในทัวร์นาเมนต์ต่อไป ทีมชาติเวียดนามจะกลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่และความมุ่งมั่นมากกว่านี้อย่างแน่นอน ฝากถึงทีมชาติไทยด้วย สักวันพวกเราจะชนะพวกคุณให้ได้ ท่านต่อไปครับ รายการนี้มีอะไรที่ฉันสงสัยและคาใจมากมาย แต่ก็ไม่เป็นไรยังไงมันก็ผ่านไปแล้ว หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกในวงการวอลเลย์บอลอาเซียน ขอให้ทีมชาติเวียดนามเดินหน้าต่อไปและทำให้ดีกว่านี้ ท่านต่อไปครับ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งผู้เล่นทีมชาติเวียดนามทุกคนจะขึ้นโพเดียมสูงสุดพร้อมกันทั้งทีมในฐานะทีมแชมป์ วันนี้ได้ขึ้นโพเดียมสูงสุดเฉพาะรายบุคคลเท่านั้น วันข้างหน้าจงกระชากผู้เล่นทีมชาติไทยทุกคนลงจากโพเดียมสูงสุดให้ได้ ท่านต่อไปครับ ถึงแม้รางวัลประเภททีมจะได้แค่รองแชมป์แต่ก็ยังดีที่ยังได้รางวัลประเภทบุคคลมาสองตำแหน่ง ถามว่าประสบความสำเร็จไหมก็ประสบความสำเร็จเฉพาะตัวผู้เล่น แต่ทีมยังไม่ประสบความสำเร็จ หวังว่ารายการต่อไปทีมจะประสบความสำเร็จนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ วิเคราะห์ดูแล้วศักยภาพของผู้เล่นทีมชาติเวียดนามไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้เล่นทีมชาติไทย แต่สิ่งที่ด้อยกว่าคือระบบการเล่นของทีม ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของโค้ชที่ต้องหาระบบที่เหมาะสมและดีที่สุดสำหรับทีมชาติเวียดนาม ท่านต่อไปครับ ถ้าทีมชาติเวียดนามอยากจะเป็นแชมป์สักรายการหนึ่งรายการนั้นทีมชาติเวียดนามจะต้องมีตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมมากกว่าทีมอื่น ดังนั้นสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามและโค้ชจะต้องสร้างผู้เล่นที่มีศักยภาพให้มากกว่านี้ ถ้าจะดีก็ต้องให้ครบทุกตำแหน่ง ท่านต่อไปครับ ถ้ารายการนี้ไม่ได้เป็นรายการกระชับมิตร ฉันว่าผู้เล่นทีมชาติอินโดนีเซียและทีมชาติฟิลิปปินส์คงไม่ได้รางวัลบุคคลยอดเยี่ยม เพราะรางวัลนี้จะตกเป็นของผู้เล่นที่อยู่ในทีมแชมป์และรองแชมป์เท่านั้น แต่ก็ดีเหมือนกันเพื่อเป็นการปลอบใจ เดี๋ยวจะไม่มีทีมไหนมาแข่งด้วย ท่านต่อไปครับก้าวสำคัญของทีมชาติเวียดนามสำหรับรางวัลบุคคลยอดเยี่ยมเพราะอีกไม่นานรางวัลทีมแชมป์ก็จะตามมา ขอให้ทีมชาติเวียดนามขยับเข้าใกล้ทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุด ถึงแม้จะขยับทีละน้อยแต่ก็ยังดีกว่าที่จะไม่ขยับเลย ท่านต่อไปครับเจินทิทานทุยกับเหงียนที่เลินต่อไปจะเป็นกำลังหลักของทีมชาติเวียดนามเพื่อเขย่าบัลลังก์แชมป์ทีมชาติไทย คุณทั้งสองคืออนาคตของทีมชาติเวียดนามโปรดจงรักษาฟอร์มและสภาพร่างกายให้ดีกำหนดรายการล้างแค้นซีเกมที่กัมพูชา จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ใช่ซีเกมที่กัมพูชาเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะล้างแค้นทีมชาติไทย เพราะผู้เล่นทั้งสองคนนี้คงเพาะบ่มฝีมือและประสบการณ์ได้เต็มที่แล้ว ฉันมองเห็นอนาคตของทีมชาติเวียดนามสว่างสดใสแล้ว รออีกไม่นานนะไทยแลนด์ได้เจอกันแน่ ท่านต่อไปครับ ถ้าวันนี้ไม่มีทีมชาติไทยทีมชาติเวียดนามคงได้แชมป์ เช่นกันถ้าวันนี้ไม่มีทีมชาติไทยทีมชาติเวียดนามคงไม่แข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นพวกเรายังต้องการพวกเขาอยู่ เพราะเป้าหมายของทีมชาติเวียดนามคือต้องไประดับโลก ท่านต่อไปครับ ทีมชาติเวียดนามต้องพัฒนาศักยภาพของผู้เล่นควบคู่กันไปกับระบบทีม ถ้าอยากจะไปให้ไกลกว่าอาเซียน ต้องคิดใหม่ทำใหม่ฝากถึงสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามด้วย รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมสองตำแหน่งไม่สามารถการันตีอะไรได้ ท่านต่อไปครับ รายการนี้ได้รางวัลบุคคลสองตำแหน่งและรางวัลทีมรองแชมป์ รายการต่อไปต้องได้รางวัลบุคคลและรางวัลทีมมากกว่าเดิมมันถึงจะเรียกว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้น หวังว่าผู้เล่นและทีมชาติเวียดนามจะทำได้เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ น่าเสียดายเจินที่ทานทุยเธอสมควรที่จะได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า ถ้าทีมชาติเวียดนามเป็นแชมป์เธอคงได้อย่างแน่นอน รักษาฟอร์มที่พีคสุดและสภาพร่างกายที่สมบูรณ์เอาไว้นานๆนะ ทีมชาติเวียดนามยังต้องการใช้เธออีกนาน นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ